สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับตอนนี้เวลาประมาณ0ูนย์นิกาห้นาทีครับเป็นตอนเช้าของวันศุกร์ที่17เดือนตุลาคม2568ครับหลายๆคนอาจจะได้เหรครับเมื่อวานนะครับสวนผมโจสวนผมลกมากครับแถวนี้ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะหอบๆสักหน่อยครับ ไม่ได้หอบฟางหอบเสือหอบผ้าครับหายใจหอบครับเหนื่อยครับเมื่อกี้มาผลดินตรงนี้ครับโกยดินในในกระบะ <c oughs> กระบะพาสติกครับที่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงนู้นครับผลดินผมจะมากอง <c oughs> จะมากองไว้ตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับเอาทับถมใบไมท้ที่ใบไม้กิ่งไม้ที่ผมเอามาสุ่มๆงไปครับ เอาไว้หมักเป็นปุ๋ยครับเล็กอย่างก็เพื่อที่จะเคลียร์บริเวณแถวนี้ให้ให้โล่งครับเพราะว่าดูแล้วไม่สะอาดหูสะอาดตาครับเดินเข้ามาก็แทบจะเดินสะดุดหัวขมั่ครับเพราะว่าไม่รู้อะไรเป็นไรครับขนมากองลบสายตาจากตรงนู้นครับเอามากองไว้ตรงนี้เกินการไ้วนะครับเหมือนกับว่าทำอีกที่ให้สะอาดแต่ว่าหมาสกขปกในอีกที่หนึ่งครับ ก็จะค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆครับกองดินพวกนี้ครับที่ผมเทไว้แบบลวกๆครับแบบรีบร้อนครับเพราะว่ารีบทําอย่างอื่นครับก็จะโกยเอาไปเอาไปรวมกันไว้ตรงนู้นแหละครับในในนี้ก็เหมือนกันครับที่หมักแกบหมักอะไรไว้ตรงนี้ไม่มีแกบครับมีแต่ดินครับดินที่ผมเก็บสะสมไว้เดี๋ยวก็จะเอาไปกองไว้ตรงนู้นแหละครับเผื่อที่ว่าเวลาเราจะปลูกผักก็จะเอามาผสมกับ พว,พวกแกบหมักขี้บัวขี้หมูากมาบมะพร้าวครับเอามาเป็นดินปลูกในโอกาสต่อไปครับตอนนี้ก็มากองไว้ตรงนี้ก่อนครับผมทําสวนก็จะตอดเล็กตอดน้อยไปแบบนี้นครับอาศัยเวลาช่วงว่างๆก่อนที่จะไปทํางานหรือว่าหลังจากเลิกงานมาแล้วครับเอามาทําครับเมื่อคืนฝนก็ตกลงมาครับประมาณ ค่าทุ่มปกว่าครับกำลังนอนสบายนะครับก็มีลมมีเสียงฟ้าร้องครับตกลงมาฝนตกไม่หนักเท่าไหร่ครับแต่ว่าที่หนักก็คือมีลมพัดกันโชกแล้วก็ฟ้าแลบครับแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าเลียมยนะครับฝน <laughs> ในช่วงตุลาครับช่วงไปลายตุลาก็จะมีฝนฟ้าเขาเรียกว่า ฟ้าจะร้องเสียงดังน่ากลัวครับสายวิสานสมัยก่อนแม่เคยเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงปลายผลที่ฝนสั่งฟ้าปลาจะสั่งนองครับสอยวิสานก็จะหาปลาขอนครับตรงนครับหลังจากนี้ครับใกล้ๆเดือนพฤษภาครับน้ําก็จะเริ่มแห้งครับลมหนาวก็จะเริ่มเข้ามาครับประมาณนี้ครับ เช้านี้ก็จะทำพอเดอิมไปแค่นี้ก่อนครับมาวอร์มร่างกายไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาทำต่อในช่วงว่างๆช่วงต่อไปครับบางทีหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนก็จะมาทำให้โล่งครับแถวนี้ครับส่วนผมจะได้สวยสะอาดตาไปเรื่อยๆครับทั่วทุกบริเวณครับประมาณนี้ครับความคิดตอนนี้ก็ทำทำได้เฉพาะส่วนที่ เราพอมีเวลาครับส่วนไหนที่คาดสายตาไปก็ค่อยๆทยอยมาเก็บเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับดูสวนหน่อไม้ฝรั่งผมก็ปล่อยให้สุดโสมครับแต่ว่าโชคดีครับพริกต้นนี้ก็ยังอยู่ครับมีมีลูกครับแต่ว่าก็เอนินอินไปทางนู้นครับปล่อยทิ้งไว้นานครับบริเวณน,นี้แทบไม่อยากจะมองครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็คงโล่งครับถ้าเราตั้งใจจริงครับเดี๋ยวก็คงสวยเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับแม่กุมภพากับพ่อโจนครับแม่กุมภพาก็เริ่มจะฟักแล้วครับเมื่อเช้าผมก็มาเก็บไข่ไปสองใบครับแล้วผมก็เอาไข่ปลอม ที่อยู่ตรงนี้สองใบไปใส่ในในหลังไว้แทนครับหลอกให้เข้าฟักครับยังไม่อยากเลี้ยงลูกเยียบครับตอนนี้ส่วนดินตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทําอะไรครับยังนึกไปออกว่าจะปลูกอะไรบ้างครับค่อยๆค,คิดไปครับส่วนหอยทากก็อยู่บนยอดต้นหมกครับทํางานสูงครับ ก็จะค่อยๆ่อลื้อยา้ายทำความสะอาดไปเลยครับสวนผมน้องมีก็กินข้วเปลือกกระจัดกระจายครับเกินการครับตอนนี้ก็เอาไว้ปล่อยเฉพาะตอนเย็ยนครับท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับแก้วมังกรเริ่มจะเป็นสีแดงครับน่าจะสุกเต็มที่แล้วครับแต่ว่าขนาดลูกก็ ไซมินิครับไซเล็กๆครับกินแค่คำเดียวก็หมดเลยครับแสงแดดเริ่มส่องเริ่มจะสายแล้วครับผมก็คงต้องเตรียมตัวไปทำงานเลยครับแต่ว่าหันมาเจอพลิกต้นนี้ครับอยู่ดีๆก็ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ดีหรือไม่ดีครับเขาเหี่ยวครับเห็นกันอยู่หลัดๆครับเผอ เมื่อเช้าเดินผ่านมาเห็นเขาเหยวครับน่าจะมีอะไรสักอย่างครับเกี่ยวกับรากครับต้นไม้ก็ไม่เป็นไรครับต้นพริกผมมีเยอะครับทุกท <c oughs> ่าผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังลุกๆอยู่เหมือนเดิมครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทําอะไรเพิ่มเติมครับแม้แต่ในเพลิงหมายยางยันครับผีเสือ้อ สองตัวเมื่อเช้าก็ล่นลงมาอยู่บนพื้นครับแต่ว่าไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ก็เลยเอามาเกาะไว้เหมือนเดิมครับในนี้ก็ประมาณนี้ครับฝนไม่รู้ว่าสาดหรือเปล่าครับต้องจับจับดูครับน่าจะไม่สาดครับก็คอือย่างปลอดภัยดีครับถึงแม้ว่าพริกผมจะเหี่ยวไปหนึ่งต้นแต่ว่าฟักเขียวผมก็โตว,วันโตคืนครับ นี่ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้หอ่ออันนี้ก็ไม่ได้ห่อครับแต่ว่าเขาก็โตครับเริ่มจะโตลูกสวยครับส่วนลูกนี้ทะนุถนอมอย่างดีครับ <c oughs> เปิดออกมาไม่ใช่ว่าหนอนกินอยู่ข้างในฮาเลยครับนี่อีกลูกนะครับก็หายไปหลายลูกครับบางลูกที่ที่ ผสมแล้วไม่ติดครับเขาเหี่ยวก็จะโดนตัดออกครับนี่ครับเห็นแต่คั่วครับตรงนี้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับที่เหลือก็เหลือเฟือครับผมคิดว่าฟักเขียวที่ผมมีอยู่ตอนนี้แค่นี้ก็น่าจะพอกินครับแต่ถ้าจะทำให้พอขายก็คงอีกเรื่องหนึ่งครับก็คงไม่ถึงขั้นนั้นครับปลูกแค่แค่พอกินครับ พอแจกจ่ายเพื่อนบ้านประมาณนี้ครับดอกสวยครับแต่ว่าเป็นดอกตัวผู้ครับก็แปลกดีครับฟักเขียวผมมาลุมออกอยู่ตรงฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับฝั่งนูน้นไม่มีลูกเลยครับน่าจะไม่ชอบอยู่ฝั่งนู้นครับแห่กันมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับฟักเขียวส่วนจะเจี๊ยบเขียวก็ มีลูกครับมีฝักก็เด็ดไปกินทุกวันครับตอนนี้วันละลูกสองลูกครับแล้วแต่ว่าเราจะอยากกินครับที่สําคัญก็คืออย่าเผลอปล่อยให้แก่ครับไม่งั้นก็เคี้ยวไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับต้องทําปุ๋ยอย่างเดียวครับก็ยังอยู่ประมาณนี้ครับสวนมะเขือผมตอนนี้ก็ยังมีดอกมีลูกเล็กๆครับนี่ครับมะเขือยาวก็ยังเล็กๆครับ ส่วนลูกที่โตแล้วก็เก็บไปกินหมดไปเรียบร้อยครับอยู่ในท้องครับตอนนี้ส่วนตรงนี้ก็หันมาเจอกเจียบอีกนั่นแหละครับก็เด็ดไปเลยครับเพราะว่าปล่อยไว้ก็คงแก่ครับลูกประมาณนี้ก็กำลังกินอร่อยครับเคี้ยวง่ายครับครบเพาะครับนุ่มลินครับนุ่มฟันครับ ส่วนแปลงผักผมตรงนี้ก็มีหน,นามๆครับที่เห็นเป็นตะเกียบครับผมซื้อมาลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทเลยครับซื้อมาห้าถุงครับถุงละยี่สิบบาทครับที่เอามาปักก็เอามากันไก่ครับไก่เวลาปล่อยบางทีเราเผลอเขาชอบวิ่งเข้ามาในแปลงครับแล้วก็มาเหยียบย่ำมาเขี่ยครับแล้วก็แมวก็ชอบมาคุยครับ ไม่รู้ว่าคุยทําอะไรครับอาจจะมาฟังอะไรสักอย่างหนครับที่เขาปล่อยออกมาครับก็เลยต้องลงทุนสะหน่อยครับส่วนหอยทากก็คงกันไม่ได้ครับไม้แบบนี้หอยทากเขามีความสามารถครับบางทีเขาก็ปีนปีนได้ครับปีนได้จนถึงยอดไม้ครับหอยทากไม่ใช่ว่าเขาเดินเฉพาะบนพื้นดินครับเขามีความสามารถในใครในการปีนป่ายครับไต่ขึ้นไปบนที่สูงได้ครับเพราะฉะนั้น ไม่มีที่ไหนปลอดภัยครับสำหรับหอยทากโดยเฉพาะภาคกอนอนครับสิ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือถ้าเกิดไม่ใช้สารกำจัดแมลงก็ต้องใช้ฝีมือเราแนะครับขยันมาเก็บบ่อยๆครับโดยเฉพาะช่วงกลางคืนครับเพื่อให้ข้อลดปริมาณให้น้อยลงครับก็ทำได้แค่นี้ครับภเอื่นก็ใช้วิธีหลังครับก็คือใช้การ ขยันมาเก็บครับเก็บเอาไปปล่อยที่อื่นครับไก่ครับก็มีท่านผู้ชมทางบ้านครับคอมเมนต์แนะนําเข้ามาว่าให้เอาเปลือกไข่ครับตากแดดแห้งแล้วก็บดหยาบครับเอามาโรยรอบๆกระถางต้นไม้ครับก็จะกันหอยทากได้แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองทําครับก็ต้องขอขอบคุณครับที่แนะนําเข้ามาครับสิ่งที่ดีๆครับผักที่ผมปลูกก็ไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่แล้วครับ เล็กๆเกลนดๆหเหลืองๆประมาณนี้ครับก็ค่อยๆดูแลรักษาธนุถนอมกันไปครับคนอื่นที่เขามีสีมือมีความสามารถในการปลูกผักเขาก็คงปลูกได้สวยงามกว่าน,นี้ครับแต่สําหรับผมกับภรรยาครับที่ปลูกมาก็ประมาณนี้ครับแล้วแต่ดวงครับ <laughs> ก็ทําไปแบบไม่ซีเรียสเลยครับ บางต้นที่ไม่โตก็รื้อออกปลูกใหม่ประมาณนี้ครับก็วนเวียนอยู่แค่นี้ครับ <pant ing> บางทีการทําสวนปลูกผักให้ได้ดีมันก็ต้องอยู่ที่ความใฝ่รู้ครับความรู้ความสามารถและก็ความใส่ใจครับที่จะบํารุงพืชผักเราให้โตเติบโตสวยงามโตเร็วประมาณนี้ครับอว,วบอันน่ากินประมาณนี้ครับส่วนผมปลูกก็ปลูกตามยถากรรมครับ ก็ทําไปตามความรู้ที่ไปดูเข้ามาแล้วก็เอามาทําเองบางทีก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างครับก็ไม่เป็นไรครับปลูกไว้เพื่อให้ตัวเองได้เรียนรู้ครับให้ตัวเองไม่ว่างประมาณนี้ครับจะได้ไม่ฟุ้งซ่านครับพอมีอะไรทาเล็กเล็กแน้อยครับมีสวนเล็กๆไว้เอาไว้ให้ตัวเองได้เข้ามาเดินดูเดินเดินชมประมาณก็พอใจแล้วครับ ผลพลอยได้ที่ได้มาก็คือเราได้กินนั่นแหละครับอาจจะไม่ได้กินดีเหมือนคนอื่นที่เขาปลูกผักสวยๆครับแต่ก็ถือว่าได้กินก็คุ้มแล้วครับครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศกันทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดําเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้นแล้วต้อง ลายเป็นอดีตรครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรอะไรก็ดูดีไปหมดสําหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกทกท่านครับสวัสดีครับ